วัดพระนอนจักรสีห์วรวิหาร เป็นวัดพระอารามหลวงชั้นตรี ตั้งอยู่ในตำบลจักรี อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี โดยตามพงศาวดารระบุไว้ว่า ในปีพ.ศ. 2297 พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยาได้เสด็จมานมัสการและซ่อมแซมองค์พระ โดยได้สร้างพระวิหาร พระอุโบสถ และพระเสนาสนะต่างๆขึ้นใหม่อีกด้วย และนี่ก็คือพระนอนจักรสีห์ของเรานั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ สง่าใช่ไหมล่ะครับ หลังจากที่เดินชมความงามของวัดเรียบร้อยแล้ว ที่นี่ก็ยังมีตลาดต้องชม ที่ให้ท่านได้ช้อปปิ้งของฝากต่างๆของจังหวัดสิงห์บุรี กลับไปฝากคนที่บ้านได้อีกด้วยนะครับ ในปกติแล้วตลาดต้องชมจะมีคนเยอะในวันเสาร์อาทิตย์ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ก็เลยทำให้ตลาดที่นี่โดนผลกระทบไปด้วยเช่นกันนะครับ ยังไงแล้วถ้าสถานการณ์ดีขึ้น ก็อย่าลืมมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ด้วยนะครับ ไหว้พระนอนขอพรพระนั่งสมหวังพระยืน สำหรับวันนี้นักการตลาดรุ่นใหม่ของจังหวัดสิงห์บุรี นนทวัฒน์นกศรี และ Thapakorn Seehakrai ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ